ตอนนี้เราอยู่ในห้องของพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ซึ่ง ถ้าเราปิดประตูเนี่ยครับ เราจะเห็นพระธาตุกลับ กลับด้านนะครับ จากที่เราเห็นด้านนี้นะครับ พอเราปิดประตูแล้วเนี่ย เข้ามาดูได้ครับ จะกลายเป็นพระธาตุกลับด้านเลยครับ เออไม่น่าเชื่อนะครับ จากจากจากรูเล็กๆตรงนี้ครับ พอส่องมาจะกลายเป็นพระธาตุกลับกลับเชิญครับเชิญครับ จะมาเป็นพระธาตุกลับด้านเลย ก็วิธีดูเนี่ยก็จะบอกไว้ไงครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ปิดประตูให้สนิทนะครับ แล้วก็ พระธาตุจะกลับด้านอยู่ตรงด้านนี้ครับ นี่ครับ ไม่น่าเชื่อ Amazing มากครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุลำปางหลวงครับ จังหวัดลำปาง ระหว่างเกาะคากับห้างฉัตรนะครับ จากรูเล็กๆตรงนี้ครับ ไม่น่าเชื่อครับ ก็จะส่องมาที่ผนัง เป็นพระธาตุกลับด้าน โอ้โห อลังการมากครับ Yes sir inside โอ้ amazing โอ้ไม่น่าเชื่อครับ สวยมากครับ
มันเป็นเงากลับ
คือเงากลับด้านผ่านประตูเนี่ยครับ คนที่คิดค้นเนี่ยทำได้ไงไม่รู้อะ เงาสะท้อนที่เนี่ยครับ
ต้องต้องปิดประตู
ปิดประตู และเงาพระธาตุก็จะสะท้อนกลับด้านบนเนี้ยครับ สวยมากครับ เออไม่น่าเชื่อ สวยมากครับท่านผู้ชม ด้านนี้ครับพระธาตุลำปางหลวงนะครับ โอ้งงเลย สวยมากครับ